เสียงปรบมือให้น้องนุ่น สักครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะนี่น้องนุ่นออกมาร้องเพลงนะครับลิเกไทยนะ คณะศรรักเพชรวิเชียร
เสน่ห์ลิเก คือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายศิลป์ไทยเราไม่ เป็นรอง เพชรอาวาว เมื่อยามรำร้อง ระนาดกี่กอง เข้า คล้องดวงใจ เสน่ห์ลิเก เย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันพดุง บำรุงคู่ลูกทุ่ง ไทย งานวัดงานบ้าน จัดกันเมื่อใด ให้ท่านหาไป สิ่ง หายได้ ชม หน้าตาดนตรี มีมานานเป็นสิ่งโบราณขวานทองปู่ย่าตายายได้นำร้อง สนานสนองสุขสม วัยรุ่นไทยหลายท้องถิ่นล้วนลืมสิ้นศิลป์สยาม ศิลปะวัฒนธรรม ถูกคุกคามตามข่ม มนต์เสน่ห์ลิเกไทยงามต้องตกต่ำใต้ ตรม เสน่ห์ลิเก ต้องอยู่คู่ไทย ลูกหลานสืบไป เรามารวมใจประโคมให้ สิ่งวิไล สิ่งไทยสวยสม ให้ทุกสังคม ไม่ลืมลิเก
ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้เสียงรอบด้านเป็นเสียงฟรีหมดเลยนะท่านผู้ชม
ขอเสียงปร มือดังๆครับ
เดี๋ยวต่อด้วยออกแขกเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เมื่อกี้เป็นโชว์นะ
รอยยิ้มและเสียงตบมือให้ศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายด้านหน้าเวทีสักนิดนึงครับ
แล้วก็ ออกแขกเลย เริ่มทำการแสดงนะครับลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับ อ่านี่ตอนนี้น้องนุ่นก็มารับรางวัลแล้วก็นี่นะพี่ต้อมออกมาแล้ว อ่าน้องมาตา
ฟังเสียงสวรรค์การลงวาจากทีมงานศรรักเพชรวิเชียรครับท่าน
ก็ ค่อยดวงเนตรอ่าน้องนุ่นน้องนุ่นมาแล้วนะครับนี่ นะพี่ต้อม จับให้น้องนุ่นมายืนอยู่ติดน้องนุ่นนะครับเดี๋ยวมีพ่อออกมาครับ นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศ ออกแขกนะ
นี่คือศักยภาพในการแสดงด้านหน้าเวทีจากทีมงานศรรักเพชรวิเชียรพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับท่าน
เฮ้
เย้
เฮฮัชชาก็มานะน้องนุ่นเป็นคน ร้องเฮฮัชชานะครับ อ่านี่พ่อมาแล้วครับพ่อมาแล้วพ่อศรรักมาแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า
ออกแขก ปังมากครับ
พี่น้องชาวโคราช
งานนี้
ส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
อ่าฮะ
ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ
ของคณะนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว แล้วก็คนเยอะมากครับเดินแทบไม่ได้ นั่งนั่งนี่ไม่ต้องขยับไปไหนนะ คือคนเยอะจริงๆนะ นี่ก็วัด ช่องอู่นะฮะนครราชสีมา คนแน่นสุดๆ
สุดที่รมชื่นชมทั้งหญิงชายเมื่อสุขใจ ได้ ที่ ได้ มาในยามค่ำคืนชื่นใจดังลอยเคียงข้างเราไป เป็นพระคุณ ลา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  บอกคืนคุณคุณแม่ชนกใน สุขสดใส น้ำใจ รักไว้อุ่น สุขอุราเมตตาและการุณ ขอบพระคุณน้ำใจ ไม่มี กลับ ให้แฟนแฟนร่ำรวยและสวยหล่ออยากจะคุยทุกคนที่แฟนคลับ แม่ชนกน้องพนมก้มกราบสุดแสนซาบซึ้งใจด้วยไมตรี
ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นพื้นนั่งนั่งกับพื้นนะครับท่านผู้ชมก็ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นหัวเห็นตัวหมดนะฮะ ต้องทำใจนะอันนี้เป็นวัดนะ แบบต่างจังหวัดถ้าโคราชส่วนมากก็จะมีที่นั่งพื้นนั่งกันฟรีนะ อันนี้ซูมให้ดูเลยนะครับ
ฝากเอ็นดูมันด้วยช่วยผลักดัน
น้องนุน้องพ่อสอนรักน้องนุ่นนะฮะ เจาะเข้าไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันชัดๆเลยนะครับ
น้องพี่ แม่ชนกขอ ให้ท่านโชคดีจะไม่ลืม เอฟ ซี มีพระคุณ ลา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 
ริเก ไทย ใจ ถึง สอน รักอีกหนึ่ง ลิเกไทย เพราะมีผลงานที่ทันสมัย ดารา ล้วนวัยแรกรุ่น ลูกยาโม เมืองเสมา ผลงานคุ้มค่าเงินทุน ขอบคุณครับพี่น้องที่เป็นกำลังใจขอบคุณนะครับเสียงปรบมือสักนิดกับศิลปินในทีมงานและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เอานะครับตอนนี้ออกแขกเสร็จแล้วนะฮะต่อไปก็จะเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็โอ้คนเดินผ่านไปผ่านมาต้องทำใจท่านผู้ชมถ้าเป็นเวที
ขอบคุณครับพี่น้องนะครับ
ที่ไม่ใช่เก้าอี้นะครับแล้วก็ คนแน่นมาก นั่งจนติดเวทีนั่งแหงนกันดูครับเพราะนั้นก็
ท่านผู้ชมอันนี้เป็นคลิปออกแขกนะครับ
เป็นเรื่องปกตินะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะฝากกด
คลิปออกแขกเดี๋ยวเขาเป็นการ
จะมี
ไลค์กดแชร์ด้วย
แสดงนะครับ
กรรมการนะครับลงแจก
นะครับ
ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้นะครับ
ไม้พระป่าช่วย